ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ครับ
อ๋อรู้ครับผม
ทราบครับได้ยินมาเหมือนกันว่าคนที่เป็นเนี่ยไม่ธรรมดา
ก็ก็กลัวเหมือนกันครับ
เอ่อมีความเสี่ยงครับผม
เอาจริงๆนะพี่ว่าตอนนี้ค่ะมันใกล้กว่าที่เราคิดมากเลย
แน่นอนน่ากลัวมากเพราะว่าโรคมะเร็งปอดเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุของการตายของมะเร็งอันดับต้นๆเพราะฉะนั้นนอกจากจะกลัวเสียชีวิตแล้วยังกลัวว่ามันจะทรมานก่อนตายด้วยนะฮะ
สำหรับในที่ทำงานนะคะ อย่างเช่นพื้นที่ปิดปรับปรุงก่อสร้างนะคะ กลิ่นสีทินเนอร์ที่เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่จะทำให้เกิดความเสี่ยงนะคะ ในเรื่องของมะเร็งปอดได้ค่ะ
ก็ศึกษาอยู่ดูในใน Google ครับ เกี่ยวกับบุหรี่ไหมครับ
ควันจากท่อรถนะครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นประเด็นหลักของกรุงเทพเลยก็ว่าได้นะครับแดงทุกเช้านะฮะ
ใส่แมสครับตรวจสุขภาพประจำปีครับผม
ก็เลี่ยงห่างไกลกับควันกับคนสูบบุหรี่ครับ
ถึงไม่ได้สูบแต่เราก็ได้รับกลิ่น ซึ่งก็เปรียบเสมือนเราสูบเหมือนกันค่ะ บุหรี่มือสองเนี่ยก็อันตรายพอๆกับคนที่สูบบุหรี่เลยค่ะ